ชนีไทยนะคะ ชเนพี่อ่านเป็นชเนนะ จะเพาะหน่อยนะคะชาเนชาเน ก็ สวัสดีจ้าน้องชนีไทยจ๋านะคะจากรูอิตนะจ้าสวัสดีจ้าน้องมะปางหวานชาย น้องชนีนี่เป็นน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวป่ะน้องเปรี้ยวหรือน้องปางพี่พิมพ์ไม่แน่ใจ เพราะว่าจะมีสองคนที่คล้ายๆกันก็จะเป็น น้องชนีไทยแล้วก็จะน้องเปียน้องเปียอันนั้นน้องเปีย อันนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนี่แหละสองคนนี้ก็คล้ายๆกัน <laughs> เออนั่นแหละค่ะเดี๋ยวนี้มีช่องที่ แบบน้องเขาจะสำเนียงคล้ายๆกันรูปร่างก็จะสวยๆงามๆกันทุกคนเลยนะคะมะปางค่ะ นี่แหละ พี่พิมพ์ก็คอยจะจำผิดกันอยู่เรื่อยแล้วก็มีน้องใหม่ๆหลายคนค่ะคล้ายๆกันมากมีคุณธนพรนี่แหละที่ไม่เหมือนใครนะคะ <laughs> จำง่ายนะคะ ก็หลายคนที่จะคล้ายๆกันหลายคนก็ต้องใช้ความจำกันนิดนึงยังทักผิดทักถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ พี่ธนพรขำขำแมนค่ะ สวัสดีจ้าสาวตุ้มสาวตุ้มบ้านตำแยมาจ้ามาจ้ามากินไก่สเต๊ะกับพี่พิมพ์นะคะ thank you so much เอาเดี๋ยวก่อน เอาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่พิมพ์ไปเอาอันไหนเนี่ย เดี๋ยวนะของสาวตุ้มอันนี้ โอ้ยพี่พิมพ์ก็ไปกดผิดชื่อเด้อ มา แต่ไม่เป็นไรนะคะกดออกแล้วพี่พิมพ์ก็กดเข้าให้ได้แล้วติดด่านนานสองนานขอบคุณมากๆค่ะ ก็ติดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าด่านก็คือสตังค์ที่รายได้ที่เราจะได้กันนี่แหละจ้ะ <laughs> ข้ามด่านก็อดนะคะ <laughs> พี่ธนพรชอบแซวใช่ใช่ ธนพรเป็นคนขำค่ะแล้วก็ น้องธนพรคุยเก่งคุยเก่งกว่าแต่ก่อนตอนที่ทำใหม่ๆธนพรจะอ่านไม่ค่อยคล่องพูดไม่ค่อยเก่งแต่เดี๋ยวนี้นางไปยิ่งกว่าพี่นะคะโอ้พูดเป็น ภาคมวยเลยค่ะยิ่งกว่าอีกนะคะ ติดค่ะไม่ข้ามขอบคุณมากๆค่ะมาจ้าวันนี้พี่พิมพ์เลี้ยงหมูไอ้ไก่สะเต๊ะนะคะ ไก่สะเต๊ะนะจ๊ะมีทั้งอาจาดมีทั้งน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวก่อนจะกินพี่พิมพ์จะลงเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่กินโชว์นะคะ เพราะพี่พิมพ์จะถ่ายรูปลงหน้าปกหน่อยนึงแล้วก็เมื่อเช้าก็เล่นไปชั่วโมงกว่าแล้วค่ะตอนเย็นก็ไม่ไลฟ์เยอะนะคะ วันนี้พี่พิมพ์อ่ะ ใส่แว่นทั้งวันเลยจ้ะ นี่ดูใส่แว่นทั้งวันเลยจ้ะ ปวดหัวปวดตาหมดแล้วค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งตามเพื่อนๆนี่แหละ มาค่ะมาค่ะนี่เดี๋ยวพี่พิมพ์ทำไฮไลท์ไว้สัก2อันเอาไว้ใส่พรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะคะ มาจะไก่เราสุกแล้วน้องไก่จ้า เสร็จแล้วค่ะมาเห็นไหม <laughs> เอาไว้นานไม่ได้นะคะเดี๋ยวนางจะแห้งเหี่ยว ต้อง ไก่สเต็กยุคใหม่นะคะไก่สเต็กเยอรมันจะไม่เสียบไม้นะคะเพราะว่า ขี้เกียจมาเก็บไม้หักทิ้งอีกต่างหากนะคะ ก็มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเอาชิ้นสวยๆขึ้นนะ เราต้องขายความสวยไว้ก่อนนะจ๊ะ คุณลูกค่ะ นี่ เศษเล็กๆเอาไว้ค่ะเดี๋ยวแม่กินเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่เด้งไก่เด้ง สูตรพี่พิมพ์ทำนะคะพี่พิมพ์จะใส่นมสดนะคะใส่นมสดไก่จะนุ่มเด้งนะคะไก่จะไม่แข็งนะคะ นุ่มเด้งเป็นเงาเพราะว่าใส่นมสดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไก่สักประมาณ2-3สักประมาณ3ขีดอะ สักประมาณ3ขีดนะคะไก่ ก็จะได้ไก่ที่นุ่มเด้งดึงแล้วก็ใส่พี่พิมพ์เอานมสดหมักไปพร้อมเลยนะคะหมักไปพร้อมเลยค่ะ สูตรการทำที่ง่ายที่สุดของพี่พิมพ์ เพราะเวลาเราย่างเราก็ไม่ต้องมานั่งเอานมสดไปแปะแปะแปะใหม่นะคะ ช่วงนี้พี่พิมพ์จะลดเรื่อง กะทิเด้อนะคะลดกะทินะคะก็เลยจะเป็นใช้นมสดทำอันนี้นะคะน้ำจิ้ม ก็จะมีความมันเข้มข้นนะคะแล้วก็ดูไก่ด้วยการันตีได้เลยนะคะว่า